เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำ map เพื่อใช้สำหรับการฟาร์มใน map ทั่วไปนะครับ คือการฟาร์ม map เนี่ยมันมีหลายสูตรเนาะอยู่ที่ว่าเราอยากจะฟาร์มแบบไหน ถ้าอยากจะฟาร์ม Citadel ก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งอยากจะฟาร์ม Ritual อยากจะฟาร์ม Heart of the Well Diamond ฟาร์มทองฟาร์ม EXP มันก็ต้องใช้กันคนละสูตรนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะฟาร์มรูปแบบไหนเนี่ยต้องไปศึกษาแยกอีกทีนึงเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากจะฟาร์มแค่ map ทั่วไปแบบว่าวิ่ง map ไปเรื่อยๆนะครับผมเน้น drop DY drop สกุลเงิน currency หรือของดีๆอะไรแบบเนี้ยที่เป็นการฟาร์ม map ทั่วไปเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะมาสอนนะว่าสูตรที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ผมทำ map แบบไหนนะครับเจิมอะไรมีวิธีการคัดยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะ เติมเกม Path of Exile 2 เข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop การฟาร์มณปัจจุบันนี้เนี่ย mod ที่คนส่วนใหญ่เขานิยมกันเนาะจะมีอยู่ 3 mod นะครับ mod แรกก็คือเพิ่มระดับความหายากของไอเทมหรือว่า IIR นะครับหรือการเพิ่ม Rarity อันที่ 2 ก็คือเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบนะครับหรือว่า Quantity นั่นเอง และสุดท้ายก็คือ Monster Rare นั่นเองนะครับอันนี้คือ 3 mod ที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการฟาร์มสำหรับ patch นี้เนาะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่า 3 mod นี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงหรือมันให้ผลยังไงนะครับซึ่งอันนี้ผมแค่จะอธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพเฉยๆเนาะจะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะแต่ว่าเกมเนี่ยมันจะไม่ได้คำนวณแบบที่ผมอธิบายเนาะคือต้องบอกก่อนเผื่อว่าบางคนจะเข้าใจผิดนะครับคือผมแค่จะอธิบายให้เห็นภาพเฉยๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเกมมันคำนวณแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างแรกก็คือเพิ่ม rarity เนาะหรือว่าระดับความหายากของไอเทมนะครับการเพิ่มระดับความหายากของไอเทมเนี่ยให้เพื่อนๆมองแบบนี้นะครับสมมติว่าเวลาที่เพื่อนๆเข้าไปฟาร์มเนี่ยในด่านที่เพื่อนๆฟาร์มเนี่ยมีหีบสมบัติอยู่1กล่อง ซึ่งหีบสมบัติเนี้ยมันบรรจุไอเทมอะไรสักอย่างเอาไว้นะครับซึ่งสมมติว่ามันมีแค่นี้ละกัน เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันจะบรรจุไอเทมอะไรสักอย่างไว้แน่นอนนะครับทีนี้พอเพื่อนๆไปเปิดหีบสมบัติเนาะมันก็จะสุ่มที่จะ drop ไอเทมที่มีอยู่ด้านในเนี่ยออกมาให้เรา 1 ชิ้นนะครับผมซึ่งสมมติว่ามันมี 6 ชิ้นนี้โดยเรียงตามระดับความหายากเนาะซ้ายสุดเนี่ยคือกากสุดเลยเรียงขึ้นมาดีที่สุดเลยก็คือ DY นะครับทุกคนพอเราเปิดเข้ามามันก็จะสุ่ม drop ไอเทมมาให้เรา 1 ชิ้นนะครับทุกคนซึ่งมันอาจจะเป็นชิ้นไหนก็ได้ มันอาจจะ drop เป็น Regal ก็ได้นะครับหรือดวงดีหน่อยอาจจะ drop เป็น DY แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่ mod เพิ่มระดับความหายากของไอเทมเข้าไปเยอะๆนะครับผม mod นี้แบบไปล้นๆเลยเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตอนที่เราเปิดหีบเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ไอเทมที่มันหายากๆเนี่ยมันก็จะสูงมากขึ้นนะครับเอาง่ายๆว่าเรามีโอกาสที่จะ drop เป็น DY หรือไอเทมที่มันหายากๆเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไอเทมที่มัน tier ไม่ค่อยสูงเนี่ยโอกาสในการ drop มันก็จะลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับทุกคนทีนี้ต่อไปเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบในแผนที่นะครับอันนี้ก็คือเพิ่มจำนวนไอเทมที่มันจะ drop นะเอาแบบง่ายๆเลย สมมติมีหีบสมบัติอยู่ 1 อันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเปิดหีบเข้าไปปุ๊บจากเดิมที่มัน drop แค่ 1 ชิ้น มันอาจจะ drop ให้เพื่อนๆ2ชิ้นก็ได้ ซึ่งพอมัน drop 2ชิ้นเนี่ยหมายความว่าทุกครั้งที่มัน drop มันก็จะมีโอกาสเยอะมากขึ้นที่เราจะได้เป็น DY หรือว่าไอเทมที่ดีๆถูกไหมครับครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะ drop เป็น Augment นะครับแต่ว่าพอมัน drop มาอีก 1 ชิ้นเนี่ยมันอาจจะ drop เป็น DY มาให้เราก็ได้ถูกไหมหรือรอบนั้นเนี่ยจากเดิมที่มัน drop แค่ชิ้นเดียวมันอาจจะไม่ได้ drop แค่ 2 ชิ้น แต่มันอาจจะ drop ให้เรา 3 ชิ้นก็ได้ ถ้าเรามีเพิ่มจำนวนไอเทมที่ drop เยอะๆนะครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่ว่าอันไหน drop ไปแล้วมันจะไม่ drop ซ้ำเนาะอาจจะ drop เป็น Exalt 3 ชิ้นเลยก็ได้นะครับทุกคนไม่ใช่ว่าdrop Augment ไปแล้วมันจะไม่ drop Augment อีกไม่ใช่เนาะผมแค่ยกตัวอย่างนะครับแต่ให้เราเข้าใจไว้ว่าจำนวนไอเทมที่มันจะ drop เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเราได้ Exalt ด่านนั้นแค่ 10 แต่เราทำเพิ่มจำนวน drop ไปเยอะๆมันอาจจะ drop รอบเดียว 20 ชิ้น หรือว่า 30 ชิ้นก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน และสุดท้ายก็คือเพิ่มจำนวนของ Monster Rare นะครับ Monster Rare เนี่ยให้เพื่อนๆมองว่ามันคือหีบสมบัตินะ เวลาที่เพื่อนๆเข้าไปฟาร์ม ถ้ามีมอน rare 1ตัวเพื่อนๆฆ่ามอน rare ได้มัน drop ไอเทมมาให้ เราก็จะมีโอกาสได้แค่ชิ้นเดียวถูกไหมครับ หรือถ้าเราทำเพิ่มจำนวนไอเทมไปเยอะเราอาจจะได้แค่ 2 ชิ้น 3 ชิ้น แต่เรามีโอกาสลุ้นแค่ครั้งเดียวนะครับสมมติว่ามอน rare ตัวเนี้ยมัน drop Exalt มาให้เราแล้วหมด map แล้วก็ได้แค่นี้นะครับคือถ้าไม่ได้ DY ก็คือไม่ได้ไปเลยนะครับหรือถ้าเราดวงดีได้ DY ก็ได้ DY แค่ชิ้นเดียวก็คือจบเพราะว่ามอน rare หมดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นเพิ่มจำนวน monster rare ไปเยอะหมายความว่าในด่านเนี่ยมันไม่ได้มีมอน rare ตัวเดียวถูกไหมมอน rare มันอาจจะมี 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับผมซึ่งพอมันมีหลายตัวเนี่ยทุกครั้งที่เราฆ่าได้ เราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นหลายครั้งไงครับทุกคนจากเดิมที่มอนตัวเนี้ยมันอาจจะ drop Exalt มาให้เรานะครับแต่เรายังมีมอน rare อีกตัวหนึ่งให้เราได้ลุ้นไงเราฆ่าใหม่ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะ drop เป็น Exalt เหมือนเดิมก็ได้นะครับผมแต่พอเราไปฆ่ามอน rare ตัวที่3เนี่ยตัวนี้เราอาจจะดวงดีและมันสุ่ม drop เป็น DY มาให้เราก็ได้นั่นเองนะครับผมนั่นก็หมายความว่าการที่เรามีมอน rare ในด่านเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นไอเทมดีๆได้บ่อยมากขึ้นเนาะคือมันเพิ่มจำนวนในการลุ้นกาชาให้กับเรานั่นเองนะคือเรากาชาได้หลายรอบแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นหลายครั้งพอได้ลุ้นหลายครั้งมันก็มีโอกาสได้ของดีๆบ้างแหละถูกต้องไหมครับอันนี้ก็คือความหมายนะครับผมของ mod แต่ละอย่างเนาะที่เราจะเป็นต้องใช้ในการฟาร์มนะครับทุกคน แล้วทีนี้ถามว่าเวลาเราจะทำ map เราจะต้องเน้นไปที่ mod ไหนดีล่ะนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ผมไปดูต่างชาติเขา test กันมาหลายช่องมากๆนะครับทุกคนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยผลลัพธ์คล้ายๆกันหมดนะครับผมแล้วก็เอาแบบสูตรล่าสุดเลยนะที่ต่างชาติเขา test กันมาแล้วเขามีตารางมีการคำนวณอะไรแบบมาให้เรียบร้อยนะครับทุกคนผลสรุปนะก็คือไม่ได้ต่างกันเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเพิ่ม mod ไหนก็ตามขอแค่เฉลี่ยให้มันเท่าๆกัน ผลลัพธ์คือแทบจะไม่ต่างนะครับแทบจะเท่ากันทั้งหมดนะแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญจริงๆนะครับสิ่งที่จะส่งผลต่อการ drop ของเพื่อนๆจริงๆเนี่ยก็คือเพิ่ม rarity ในตัวของเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็คือเพิ่มระดับความหายากของไอเทมที่ drop ที่เพื่อนๆมีนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็จะได้จากไอเทมต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นจากแหวนจากสร้อยหรือว่าจากอุปกรณ์ส่วนใดก็ตามที่เพื่อนๆทำมาเนี่ยอันเนี้ยส่งผลเยอะมากที่สุดและก็สำคัญที่สุดแล้วนะครับคือถ้าเพื่อนๆไปทำ map แบบว่าโอ้โหมีจำนวนไอเทมที่ drop 10% นะครับใส่ความหายากเป็น100เพิ่มมอน rare 200 300 คือเพิ่มเยอะไปก็เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่า rarity ในตัวของเพื่อนๆมันเป็นศูนย์นะครับสุดท้ายแล้ว DY หรือของดีๆใดๆก็ตามมันก็จะ drop น้อยอยู่ดีแทนที่เราจะไปโฟกัสที่การทำ map หรือแท็บเล็ตอะไรต่างๆนานาเพื่อนๆมาโฟกัสก่อนเลยว่า rarity ในตัวของเพื่อนๆเนี่ยมีถึง 150% แล้วหรือยังนะครับคือเขาก็มี test กันออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะว่า rarity กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับซึ่งผลสรุปออกมาก็คือประมาณ 150% นะครับหรือถ้าไม่ได้จริงๆอย่างน้อยๆก็ควรจะ 100% เนาะแต่ว่าเอามาตรฐานที่ควรจะเป็นจริงๆคือ 150% นะส่วนเยอะมากกว่านั้นมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับคือเยอะมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะซึ่งเรื่องนี้ผมไม่อธิบายแล้วกันเอาเป็นว่า 150% นั่นแหละอย่างต่ำก็ 150% พอไม่จำเป็นต้องทำเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ต่ำกว่านี้นะ 150% แค่นี้จบเลยพอเราได้ rarity ในตัว 150% แล้วเนี่ยทีนี้การทำ map ของเราก็ทำได้หลายสูตรเลยนะครับจะเป็นการเพิ่ม rarity เพิ่มมอน rare หรือเพิ่มจำนวนไอเทมได้หมดนะผลลัพธ์เท่ากันหมดอันนี้คือจากที่ต่างชาติ test เนาะมีสถิติมีตัวเลขมีการคำนวณเฉลี่ยอะไรออกมาแล้วเท่ากันหมดดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับทำแบบไหนก็ drop เท่ากันหมดแค่ทำ rarity ในตัวของเราเนี่ยให้มันแบบสูงๆแค่นั้นพอนะครับทุกคนโอเคอันนี้คือพื้นฐานทั้งหมดที่เราต้องรู้เนาะก็จบไปนะครับทีเนี้ยมาดูการทำ map ที่ผมทำกันนะครับว่าผมทำแบบไหนนะซึ่งขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องทำให้มันเป็นระดับ rare แล้วก็ให้มี mod อย่างน้อยๆคือ5 mod ก่อนนะครับก็จะใช้เป็น Alchemy ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจนะผมจะเน้นความง่ายในการทำเนาะแบบขี้เกียจมานั่งคัดนั่งส่องทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับทุกคนมันเสียเวลาก็กด shift ค้างเลยก็กดคลิกไปเลยเนาะอันไหนที่มันยังไม่มี4 mod เนี่ยก็กดไปนะครับทุกคนพอเราทำให้ศิลามันกลายเป็นระดับ rare ที่มี4 mod ขั้นต่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราต้องใช้ Exalt นะครับในการเพิ่ม mod เข้าไปให้มันกลายเป็น5 mod อย่างต่ำนะแต่เหมือนเดิมนะครับว่าผมเป็นสายขี้เกียจมากๆถ้าเราต้องมานั่งส่องว่าเอ๊ะอันนี้มี5 mod หรือยังนะอันนี้มี6 mod หรืออันนี้มี4 mod มันเสียเวลานะครับผมก็เลยจะใช้ Exalt เนี่ยยัดเข้าไปให้มันเต็ม6 mod เลยนะครับโดยที่แบบผมไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคือ Exalt เดี๋ยวนี้มันเฟอร์เนาะเราฟาร์มรอบนึงเนี่ยก็ได้ทีละ 20-30 Exalt แล้วนะครับผมเลยคิดว่า Exalt มันไม่ได้แบบหายากเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะดังนั้นไม่ต้องไปเสียดายนะครับคือผมจะยัดไปให้มันหมดเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งส่องทีละ map นะว่าอันนี้มัน5 mod หรือยังหรืออันนี้มี6 mod หรือยังประมาณนั้นนะครับผมโอเคพอเราทำให้ศิลาทุกอันมี6 mod เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือผมจะเปลี่ยนศิลาทุกอันนะให้มันมี mod เพิ่มระดับความหายากของไอเทม 90% หรือว่า 100% ขึ้นไปนะครับทุกคนหรือมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างแต่ว่าจะเปลี่ยน mod อื่นๆเนี่ยให้มันกลายเป็นเพิ่มระดับความหายากของไอเทมนะครับซึ่งการที่เราจะทำแบบนั้นได้เนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ลางบอกเหตุ Chaos ความหายากอันเนี้ยเราจะสามารถใช้ Chaos ในการสุ่มศิลานำทางเนาะให้ mod ทุกอย่างนะครับมันเปลี่ยนไปเป็นเพิ่มระดับความหายากของไอเทมนั่นเองแล้วพอเราได้อันนี้มาแล้วเนาะก็เปิดใช้งานไปเลยนะเราก็จะทำการใช้ Chaos นะครับผมมา กดใส่ศิลานำทางพวกนี้เนาะเดี๋ยวสังเกตที่อันนี้นะครับผมว่า mod ด้านบนเนาะ mod หลักของมันเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดนะแต่ถ้าเราเปิดใช้ลางบอกเหตุอันนี้แล้วเอา Chaos มากดที่ศิลานำทางอันนี้เนี่ย mod หลักทั้งหมดเมื่อกี้นะครับผมมันจะเอามารวมๆกันแล้วก็สุ่มนะครับเอามาเฉลี่ยเนาะเป็นเพิ่มระดับความหายากของไอเทมให้เรานั่นเองนะเห็นไหมอันนี้ก็คือผมได้มาแล้วนะ1 map นะครับผมก็ได้มา 127% ประมาณนี้เนาะทีนี้เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะครบทุก map เลยนะโอเคเรียบร้อยนะครับผมศิลาพวกนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นระดับความหายากของไอเทมทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่น build Blood Mage หรือว่า Spark หรือสายที่แบบต้องเด้งเลือดตลอดเวลาเนาะศิลาพวกนี้ก็คือใช้ได้เลยเนาะแต่ทีนี้ใครที่เล่น Spark สายเลือดไหลนะครับหรือต้องเด้งเลือดหรือบิวอะไรก็ตามที่มันต้องใช้เลือดเหมือนที่ผมเล่นตอนเนี้ยมันจะมี mod หนึ่งที่เราไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับยกเว้นเพื่อนๆจะทำบิวมาแพงและแบบมันเด้งเลือดเยอะจริงๆมันก็จะเล่นได้อยู่นะครับผมแต่ว่าหลายๆคนน่าจะเล่นไม่ได้นะครับดังนั้นเราเลยต้องมาคัดออกนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้เป็นภาษาไทยเหมือนผมเนาะก็ให้พิมพ์ในช่องค้นหาไปเลยนะครับว่าพลังชีวิตและโล่พลังงานเนาะซึ่งมันก็จะไฮไลท์ศิลานำทางที่มี mod อันนี้ให้นะครับซึ่ง mod ที่เราจะใช้ไม่ได้เลยเนี่ยก็คืออันนี้นะครับผมผู้เล่นมีอัตราการเติมพลังชีวิตและโล่พลังงานลดลงนะครับซึ่งมันจะทำให้การเด้งเลือดหรือว่ารีเลือดของเราเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับจนเราแทบจะไม่สามารถรีเลือดได้เลยเราก็จะใช้ skill ไม่ได้วิ่งไม่ได้นะสำหรับคนที่ทำเด้งเลือดได้น้อยหรือว่าเล่น Blood Mage Spark อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะทำการคัด map พวกนี้ออกไปนะคือเราจะเอาไปแก้ไขอีกทีนึงแต่ถ้าคนที่เล่น build อื่นเล่น Dead Eye อะไรแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง mana อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องแก้นะครับไม่ต้องแบบไปเสียงบเพิ่มอะไรนะก็ใช้ map พวกนี้ทำในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับผมโอเคพอเราคัด mod ที่เราเล่นไม่ได้ออกไปแล้วเนาะมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับที่เราสามารถใช้ได้นะสำหรับ Blood Mage นะครับทีนี้ผมก็จะทำการคัด mod ที่ดีที่สุดออกมาอีก 1 อันนะครับผมเป็น mod ที่เราต้องเก็บไว้เลยนะราคาแพงและก็ดีมากๆด้วยก็คือ Monster Rare มี mod เพิ่มเติม 1 อย่างนะครับอันเนี้ยสังเกต mod ล่างสุดนะ Monster Rare มี mod เพิ่มเติม 1 อย่างนะครับทุกคนซึ่ง mod นี้เนี่ยมันจะทำให้ Monster Rare ตัวนั้น drop ของดีมากขึ้นนะครับเอาง่ายๆว่า Monster Rare เนี่ยยิ่งมี mod ในตัวเยอะไอเทมที่ drop จาก Monster Rare ตัวนั้นก็จะยิ่งเยอะและก็ยิ่งดีตามไปด้วยนะครับเราไม่ต้องไปเข้าใจหลักการอะไรรู้แค่ว่ามอน rare ยิ่งมี mod เยอะยิ่ง drop ของดีนะดังนั้นถ้าศิลาของเรามี mod นี้ให้เราเก็บแยกไว้เลยถ้าใช้เป็นภาษาไทยนะ keyword ที่เราต้องพิมพ์ก็คือพิมพ์ไปเลยนะครับเพิ่มเติม 1 อย่างนะครับจบนะครับทุกคนซึ่งไอเนี้ยที่ผมทำมาเมื่อกี้นะ1ครั้งเนี่ยไม่มีเลยนะครับพวกนี้ไม่มีเลยเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมคัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะผมก็ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับพวกเนี้ยเห็นไหมก็ได้หลายชิ้นแล้วก็แยกออกมาประมาณนี้นะครับผมทีเนี้ยสมมติว่าเราคัดพวกนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการใส่ mod Abyss นะครับหรือว่า mod เขียวเข้าไปในศิลาพวกนี้นะโดยเราจะฝัง mod เขียวเข้าไปที่ prefix เท่านั้นเนาะเพราะว่า prefix เนี่ยมันจะมีแต่ mod ดี mod ด้านบวกนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีงบเยอะมากอาจจะสุ่มเอาก็ได้ให้มันลง prefix หรือ suffix ก็ได้เนาะแต่ถ้ามันไปลง suffix เนี่ย monster มันก็จะโหดมากกว่าปกติ หรือว่ามี debuff ค่อนข้างเยอะซึ่งผมไม่อยากตายนะครับผมไม่อยากเสี่ยงเนาะช่วงหลังเนี่ยพยายามเก็บเลเวลอยู่แล้วแบบมันขึ้นยากมาก ก็เลยไม่อยากไปเสี่ยงกับอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็เน้นแบบ mod ดีๆดีกว่านะครับเรามีโอกาสได้ลุ้นเจอ Abyss 18 หลุมด้วยเราก็จะได้แบบหาของดีๆได้เยอะๆประมาณนั้นนะซึ่งสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยก็จะมี 2 อันเนาะอันแรกก็คือลางบอกเหตุเสริมซ้ายนะครับผมอันเนี้ยมันจะทำให้ mod เขียวมันล็อกลงเฉพาะ prefix เท่านั้นเนาะและก็อีกอันนึงก็จะเป็นสันหลังคงสภาพนะครับอันเนี้ยเราก็เอาไว้แปะ mod เขียวใส่ศิลานำทางนั่นเองโอเคทีนี้เราก็กดเปิดไว้เลยเนาะสำหรับลางบอกเหตุอันนี้นะครับแล้วเราก็เอาสันหลังคงสภาพเนี่ยมาคลิกใส่ศิลานำทางของเราได้เลยนะกดไปเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับมันอาจจะมีบาง mod หายไปเนาะเพราะว่ามันเข้าไปแทนที่ mod เดิมนะถ้าเกิดว่าศิลาของเรามันมีเต็ม6 mod นะครับผมแต่เราไม่ต้องกังวลนะทีนี้พอเราฝัง mod เขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเอาศิลาพวกนี้ไปเปิด mod เขียวกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเปิด mod เขียวนะเดี๋ยวเราจะเจิมศิลาไปก่อนนะครับซึ่งการเจิมศิลาเนี่ยมันก็จะมีหลายสูตรเนาะถ้าเพื่อนๆมีงบหน่อยสามารถใช้น้ำยา fear ได้นะครับผมซึ่ง fear เนี่ยมันแพงนะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบนะเพราะว่ามันแพงเกินไปถ้าเราจะเจิมทุกอันเนี่ยคงหมดงบเยอะนะครับเผลอๆฟาร์มอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครชอบเนาะก็ตามสบายนะครับทุกคนอาจสมมติว่าเราใช้เป็น fear นะครับผม mod Delirium ที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือ monster rare ในด่านมีโอกาสได้ mod เพิ่มเติม1อย่างนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่า monster rare ยิ่งมี mod เยอะยิ่ง drop ของดีนะครับดังนั้นถ้าศิลานำทางของเรามี mod monster rare มี mod เพิ่มเติม1อย่างอยู่แล้วนะครับบวกกับเรามาใช้ fear ในการเจิมเข้าไปด้วยเนี่ย monster rare ก็จะมีโอกาสเพิ่ม mod ขึ้นมาอีก 2 อันเลยนะครับซึ่งจะทำให้มัน drop ของดีเพิ่มเยอะขึ้นมากๆเนาะแต่ก็นั่นแหละมันแพงเกินไปผมก็เลยจะไม่ค่อยชอบใช้ fear ในการเจิมนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่เจิมด้วย fear เนี่ยอันที่เราน่าเจิมมากที่สุดมีแค่อันเดียวนะครับก็คือ Paranoid นั่นเองนะครับไปซื้อมาเลยนะครับคือการเจิมด้วย Paranoid เนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะทำสูตรไหนเนาะจะเริ่มต้นด้วยระดับความหายากของไอเทมหรือว่าจะยัดแท็บเล็ตเพิ่มจำนวนไอเทมหรือจะทำมอน rare ใดๆก็ตามผมไปดูมาแล้ว การเจิมที่ดีที่สุดคือการเจิมเพิ่มมอน rare นะครับหรือว่าการเจิมด้วย Paranoid เนาะทีนี้พอมันมีศิลาเยอะถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเสียเวลาโยกทีละอันเนาะเราสามารถกด control ค้างได้นะเวลาเจิมนะครับเพื่อนๆคลิกขวาที่ Paranoid ก่อนเนาะให้มันขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเรากด control ค้างแล้วก็คลิกศิลาไปเลยมันจะเด้งมาให้นะครับแล้วเราก็คลิกที่ Paranoid ของเรานะครับ3ครั้งเห็นไหมมันก็จะเด้งมาให้เลย ซึ่งการเจิม Paranoid เนี่ยจะเป็นการเพิ่มจำนวนของ monster rare นั่นเองนะครับเราจะได้มี monster rare ในด่านเยอะมากขึ้นเนาะพอหยดสารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด control ค้างเนาะคลิกออกมานะครับอันนี้ผมไม่ได้ปล่อย control เลยนะกด control ค้างไว้ตลอดนะครับกดศิลาเข้าไปกดจิ้มที่ Paranoid กดเจิมนะครับกดคลิกออก ในระหว่างที่ผมทำแบบนี้คือผมจะกดปุ่ม control ค้างไว้ตลอดเนาะมันก็จะรวดเร็วมากขึ้นนะครับใช้เวลาในการเจิมไม่นานนะเผื่อว่าบางคนไม่ทราบนะครับแบบเอ้ย map มันเยอะจังเลยต้องลากทีละอันเสียเวลาก็เลยไม่ค่อยอยากทำ map เท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับซึ่งวิธีการนี้ก็ช่วยได้เยอะมากเนาะมันทำให้เราแบบสามารถเจิม map ได้ไวมากขึ้นนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็จะทำการ warp ไปที่บ่อวิญญาณเนาะเพื่อไปทำการหา mod เขียวกัน ซึ่ง mod เขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น tier list ไว้ให้นะครับผมว่า mod ไหนดีที่สุดเนาะในการทำ map แบบนี้นะครับ tier ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือเพิ่มหลุม Abyss 15 หลุมขึ้นไปนะครับทุกคนถ้าเจออันนี้เนี่ยเลือกเลยไม่ต้องคิดอะไรนะครับอันนี้คือ tier S เลยแบบดีที่สุดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี Abyss 18 หลุมเนาะ mod ที่ดีที่สุดรองลงมานะครับก็คือ monster ในด่านเนี่ยจะมี mod เพิ่มเติมอีก1 mod เนาะอย่างที่บอกว่ายิ่งมี mod เยอะของรางวัลยิ่งดีนะครับดังนั้นถ้าไม่เจอ 18 หลุมให้เน้นจำนวน mod ของ monster ไว้ก่อนนะครับและถ้าไม่มีทั้ง 18 หลุมและไม่มีเพิ่ม1 mod นะครับก็ให้เลือกเป็นหลุม Abyss ในด่านมีของรางวัลเสมอนะครับซึ่งการเลือก mod เนี้ยศิลาของเพื่อนๆนะครับจะได้ monster rare เพิ่มขึ้นอีก 30% เนาะซึ่งอันนี้มันมี 45% นะผมเลือก mod นี้นะครับผมศิลานำทางของผมมันก็จะได้มอน rare เพิ่มขึ้นมาเป็น 75% นะครับทุกคนเห็นไหมมันก็จะได้เป็น monster magic มาด้วย 40% เนาะก็ยิ่งมี monster ในด่านเยอะมากขึ้นไปอีกนะครับโอเคสำหรับศิลาอันนี้ผมก็เจอ Abyss 15 หลุมพอดีนะครับทุกคนคือถ้ามาแบบนี้เลือกเลยไม่ต้องคิดอะไรเนาะเป็น mod ที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่ใช้ฟาร์มเองเนี่ยอย่างน้อยๆเราเอาไปขายต่อก็ยังได้เนาะมันก็จะแบบค่อนข้างได้ราคาดีนะโอ้โหแล้วผมได้ 2 อันติดเลยครับทุกคนอันนี้คือคุ้มแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ได้ 17 หลุมเลยนะโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนจากทั้งหมดที่ผมทำมาเนี่ยก็ได้เป็น Abyss 15 หลุมเนาะมาทั้งหมด 4 อันนะครับที่เหลือก็เป็นอันดีๆทั้งนั้นนะครับก็สามารถเอาไปฟาร์มได้เลยนะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการทำศิลานะครับผมโอเคทีนี้เรามาดู map ที่เราใช้งานไม่ได้บ้างเนาะที่เราคัดออกมาตั้งแต่ตอนแรกนะเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ mod พวกนี้นะครับไม่ให้มันมี mod ที่เราใช้งานไม่ได้เนาะอย่างของผมก็ลดการเติมพลังชีวิตอะไรเงี้ยก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผมซึ่งผมจะทำการเปลี่ยนศิลาพวกนี้เนี่ยให้กลายเป็นเพิ่มมอน rare แทนนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆใช้เป็นลางบอกเหตุความหายากเนี่ยเพื่อทำ mod ให้เป็นระดับความหายากของไอเทมเนาะโอกาสที่มันจะมี mod ลดอัตราการเติมพลังชีวิตและโล่พลังงานเนี่ยมันจะสูงมากเนาะเพราะว่าเหมือนมันเป็น mod ที่แบบสามารถช่วยเพิ่มระดับความหายากของไอเทมได้นะดังนั้นไม่แปลกถ้าเราใช้ลางบอกเหตุอันนี้ แล้วศิลาส่วนใหญ่มันจะมี mod ลดการเติมเลือดเข้ามาให้นะครับผมแต่ถ้าเราใช้ลางบอกเหตุอันอื่นนะครับอย่างเช่นเปลี่ยนไปเป็นมอน rare เนี่ย mod อันนี้มันก็จะไม่ค่อยเจอนั่นเองนะครับโอเคสิ่งที่เพื่อนๆต้องการก็คือไปซื้อลางบอกเหตุ Chaos Monster มานะครับซึ่งลางบอกเหตุอันเนี้ยมันจะทำการเปลี่ยนศิลานำทางให้มี mod หลักเป็นเพิ่ม monster rare หรือว่า magic นั่นเองนะครับผมก็ซื้อมาเลยเนาะเหมือนเดิมพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการเปิดก่อนนะครับทุกคนทีนี้เราก็จะทำการใช้ Chaos เนาะไปรีใส่ศิลานำทางเหมือนเดิมนะเพื่อเปลี่ยน mod นั่นเอง แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องระวังไว้อย่างหนึ่งว่าบางที monster rare อาจจะมีแค่ 10-20% เนาะแต่ว่า Monster Magic อาจจะเพิ่มเป็น 100%ก็ได้นะครับอันเนี้ยมันอยู่ที่ดวงเนาะมันจะสุ่มนะครับซึ่งถ้ามี Monster Rare น้อยๆต่ำกว่า 45% อะไรแบบนี้ผมก็จะคัดออกเนาะคือมันน้อยเกินก็ไม่ค่อยน่าเอาไปทำต่อเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เนาะผมก็จะกดทุกอันไปเลยเดี๋ยวเราค่อยมาคัดมาดูใหม่อีกทีนึงก็ได้นะครับทุกคนโอเคทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเอา mod เขียวมาใส่ที่ prefix เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีเวลาเนาะก็สามารถนั่งคัดได้นะครับโดยเอา mod ที่มันมี monster rare 20% ประมาณนี้นะครับแยกออกมานะเพราะว่ามันต่ำเกินไปนะครับซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆจะเอาไปขายต่อหรือว่าเอาไปทิ้งไปทำอะไรก็ได้เนาะเอาไปแบบใช้เป็น map กากๆในการวิ่งผ่าน map ทั่วไปที่เราไม่ได้ต้องการเสียเวลาเล่นอะไรแบบนั้นก็ได้นะก็แล้วแต่นะหรือถ้าเราเสียดายนะครับไหนๆก็ทำมาแล้วนะครับผมเราก็สามารถใช้ลางบอกเหตุในการรีหา mod ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะผมกดใหม่นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 73อันนี้ก็ได้ 78 อันนี้ก็ได้ 78แค่นี้ไอที่ mod มอน rare ต่ำๆเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้งานได้แล้วเนาะแต่นั่นแหละมันก็เปลืองเพิ่มนะถ้าเราไม่ได้อยากเปลืองเพิ่มก็เอาไปขายไปทำอะไรก็ได้นะครับทุกคนโอเคทีนี้ก็เหมือนเดิมเนาะทำการเปิดลางบอกเหตุก่อนแล้วก็เอาสันหลังคงสภาพเนี่ยมายัดเข้าไปใน prefix ได้เลยพอเรายัดเข้าไปเรียบร้อยมันจะมีศิลาบางอันที่จำนวน monster rare มันลดลงนะครับเพราะว่าทุก mod ที่มันสุ่มมาให้เนี่ยมันจะมีผลกับ mod หลักเนาะถ้าเกิดว่า mod เขียวของเรามันดันไปสุ่มลง mod ที่มันเพิ่มมอน rare เยอะๆเนี่ยมันก็จะลดลงนะอันเนี้ยมันก็เหลือแค่ 20% เองแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะมีสักประมาณ 40% นะครับทุกคนถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเจิมเพิ่มเข้าไปอีก 45% มันก็จะได้มอน rare ประมาณ 60% อยู่ดีเนาะถ้าเรารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะครับแล้วก็เอาไปขายเพียวๆแบบนี้แหละอาจจะเจิมเข้าไปก็ได้นะครับแต่มันก็เพิ่มงบนะถ้าเราไม่อยากเจิมอะไรแล้วก็แยกออกมานะพวก 20% นะครับผมแล้วก็เอาไปขายเอาแบบ Exalt คืนมานิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นแต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไหนๆก็ทำมาแล้วเราฟาร์มไปเถอะนะครับไม่ต้องไปคัดแยกอะไรนะครับโอเคทีนี้เราก็ทำการเจิมก่อนเข้าไปเปิด mod เขียวเหมือนเดิมเนาะใช้ Paranoid เหมือนเดิมนะแม้เราจะทำการเพิ่มมอน rare นะครับเราก็ยังต้องเจิมด้วย Paranoid เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนเราก็จะเจิมด้วย Paranoid อย่างเดียวนะครับจะไม่เจิมอย่างอื่นยกเว้นว่าเพื่อนๆงบเยอะอยากจะเจิมด้วย Fear หรือว่า Suffering อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้อยู่ที่งบของแต่ละคนเลยนะครับผมพอเราเจิมเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาศิลาที่ทำมาใหม่เมื่อกี้ไปโยนบ่อเขียวเปิดหา mod เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างทำเหมือนเดิมเหมือนขั้นตอนก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะในส่วนของวิธีการทำแผนที่นะครับซึ่งเราจะมีแผนที่ไว้ใช้งานอยู่2แบบด้วยกันก็คือแบบแรกจะเป็นการเพิ่มระดับความหายากของไอเทมเนาะประเภทที่2ก็คือเราจะมี monster rare 90% บวกบวกหรือ 100% แต่ว่าจะไม่มี mod เพิ่มระดับความหายากของไอเทมเลยนะครับหรืออาจจะมีติดมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วแต่นะแต่ว่าหลักๆเลยคือจะได้เป็นศิลาเพิ่มระดับความหายากกับศิลาเพิ่มมอน rare นั่นแหละเนาะ2ประเภทแยกกันนะครับผมทีนี้ศิลาแต่ละประเภทเนี่ยเวลาที่เราจะไปฟาร์มเราก็จะใช้แท็บเล็ตไม่เหมือนกันแล้วนะครับซึ่งประเภทแรกก็คือศิลาที่เรามีเพิ่ม หายากเยอะๆเนาะแต่ว่ามอน rare น้อยเนี่ยอันนี้เป็นศิลาที่ผมชอบมากที่สุดนะถ้าเพื่อนๆจะเริ่มฟาร์มด้วยศิลาประเภทนี้นะครับแท็บเล็ตที่จะใช้เอาแบบดีที่สุดเลยที่ผมลองนะดีที่สุดเลยก็คือใช้ 2 อันนะครับเป็นเพิ่มจำนวนของ Monster Rare นะครับซึ่งเพิ่มจำนวนของ Monster Rare เนี่ยจะหาได้ง่ายที่สุดเพราะว่า1แท็บเล็ตเราจะได้ถึง 40% เลยนะครับผมก็ไปหามา 2 อันนะครับแล้วอันที่3เนี่ยให้ใช้เป็นเพิ่มระดับความหายากของไอเทมอีก 1 อันนะครับผมซึ่งเพิ่มระดับความหายากของไอเทมเนี่ย1แท็บเล็ตมันจะได้แค่ 30% เนาะมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้น้อยกว่าเพิ่มมอน rare นะครับดังนั้นเราใช้แค่อันเดียวพอนะอันนี้คือสูตรที่ผมฟาร์มและผมชอบมากที่สุดและผมรู้สึกว่ามัน drop ของดีมากที่สุดแล้วเวลาที่ผมฟาร์มนะครับทุกคนหลักๆผมก็จะฟาร์มแบบนี้ไปก่อนแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าขี้เกียจนะครับขี้เกียจคัดขี้เกียจต้องมานั่งจำนะครับผมก็ใช้เพิ่มมอน rare ไปเลย 3 อันจบนะครับอันนี้เป็นอีก1สูตรเนาะของศิลาเพิ่มหายากในเมื่อเรามีหายากเยอะๆอยู่แล้วประมาณ 100% อยู่แล้วเนี่ยบวกกับในตัวของเราอีก 150% เนาะดังนั้นเราก็เน้นเพิ่มมอน rare ไปเลยนะครับในศิลาถ้ามันมี 18 หลุมมอน rare มันก็น่าจะได้แค่ 45% นะครับหรือถ้าแบบเป็นปกติก็แบบ 75% อะไรประมาณเนี้ยมอน rare มันไม่ได้เยอะมากเราก็ใช้แท็บเล็ตที่เพิ่มมอน rare 39% ขึ้นไป 3 อันไปเลยจบนะง่ายๆเราไม่ต้องไปนั่งคิดหรือไปนั่งเปลี่ยนอะไรให้มันยุ่งยากเสียเวลาด้วยนะครับก็ใช้แบบนี้ไปเลยอันนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่เลยกับการใช้สูตรผสมเหมือนสูตรแรกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมชอบใช้เนาะผมจะชอบใช้รังสี1อันนะครับแล้วก็ bleed อีก2อันนะผมชอบมือ bleed เยอะๆเราจะได้ฟาร์มเยอะๆมอนเยอะมันก็แบบนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มอน rare ในมือ bleed เนี่ยมันเยอะด้วยโอกาสที่เราจะได้ไอเทมดีๆมันก็เยอะเนาะอีกอย่างคือผมได้ EXP แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยก็เลยใส่เป็น bleed 2อันนั่นเองนะครับแต่ว่าเราเอาตามที่เรามีเนาะอาจจะใช้เป็น ritual 1อันก็ได้นะครับใช้เป็นบอส1อันก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะผสมอะไรเนาะแล้วก็อีก1 mod เนี่ยผมขี้เกียจเลือกเนาะจริงๆเราจะไปเลือกเป็นเพิ่มมือ bleed หรือว่าแบบให้มันมีมือ bleed 3อันอะไรแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ว่าเรามีงบไหมแต่ผมขี้เกียจไปดึงในตลาดขี้เกียจเลือกก็เลยโฟกัสแค่ mod เพิ่มมอน rare อย่างเดียวพอส่วน mod ด้านล่างอีก1อันเนี่ยจะเป็น mod อะไรช่างหัวมันนะครับต่อไปสำหรับศิลานำทางที่เพิ่มมอน rare เยอะๆนะครับไม่ว่าเราจะมีเพิ่มระดับความหายากของไอเทมติดมาด้วยไหมหรือมีอะไรเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งไม่มีเนี่ยแต่ว่าศิลานี้มอน rare มันเยอะถูกไหมอย่างน้อยก็ 80% 90% ขึ้นไปนะครับทุกคนซึ่งถ้าเราทำศิลาแบบนี้แล้วเนี่ยแท็บเล็ตมีสูตรเดียวเลยที่เราต้องใช้ก็คือเพิ่มระดับความหายากของไอเทมทั้ง 3 อันนั่นเองโดยรวมทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับวิธีการทำแผนที่เอาไว้ฟาร์ม map ทั่วไปเนาะที่ผมใช้ณปัจจุบันนะผมก็จะเลือกฟาร์มศิลาที่เพิ่มหายากของไอเทมก่อนนะครับแล้วก็ใส่แท็บเล็ตตามที่บอกไปถ้าศิลาพวกนี้หมดแล้วผมค่อยจะมาไล่ฟาร์มศิลาที่เป็นมอน rare ที่หลังนะครับผมจนกว่าจะหมดเนาะและพอมันหมดเราก็ค่อยมาทำเพิ่มใหม่โดยการใช้สูตรที่ผมได้สอนไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะและก็เน้นย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่สูตรฟาร์มที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าเป็นสูตรฟาร์มที่ผมชอบมากที่สุดและก็ผมใช้ฟาร์มจริงอยู่ณตอนนี้เนาะอยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าอยากจะลองฟาร์มตามดูหรือเปล่านะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ